สวงเสกเอกษัตริย์ กรมรัฐราช ทุกร้อยบาทสร้างเพื่อไทย ใน สยาม ทุกโคนคืนเนินสลาย ในเขตคาม จำเริญตามหาลิรัก พระจาก กรีง สัตทศวรรษ ใต้ฉัตรแก้ว ดับแล้วสิ้น น้ำตาไทย ไหลริน ทุกถิ่น ที พระผ่านฟ้า เสด็จฟ้า สุขาวดีเออเออ น้อมส่ง องค์ภูมิ สู่สวรรค์ นิรันดร์ เทิน
โอกาสนี้ขอเรียน